ไปดูรถเครนรถยกรถเครนนะครับ รถเครนรถยกนะครับรถยก นะครับอันนี้รถ แห่ปูคุณแห่นะครับ619 619นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไปดูทะเบียนรถเครนนะครับ FC ครับขอให้รวยๆทุกคนทุกท่านนะครับ
สามตัวละสองตัวได้ปู สิเอายามาคูปูนี่งามๆเลย
สาธุสา
นะ
งามว่าทะเบียนรถเครนเนี่ย
บอกว่า สิเอายามาคูปูเด้ ฮะ แม่น เพราะว่า เลขตัวเลขเขาแล้วนี่ยานี่จัดงามๆมาเลย
เดี๋ยวไปดูรถเครนนะครับคุณผู้ชม
แนวทางตัวเลข15นี่บ่มีขายแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ
ครั้บพี่น้องท่านใด
ยเนี่ยครับเนี่ยฮะ
อยู่ใกล้แผงก็หยิบไว้
อุ้ย 84 ครับ
ดึงไว้คนละใบสองใบนะครับอย่าดึงหลายนะครับเด้อหาบ่ถือมาเสียดายเงินพี่น้อง
843115นะครับ 843115
เอาตามนี้นะครับเด้
84นะครับก็สวยเลขหน้าก็สวยนะครับ
อคันบ่มีเทียนปูเฮาลงบ่ได้เอาตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศปูเฮาจะลงนะครับ
843115 นะครับ 843115นะครับทะเบียนรถเครนนะครับ
8431 5นะคะ
843115นะครับจดไปด้วยนะครับแอด ไม่ได้มีปากกาจดไว้นะครับ 843115นะครับ
843115 วนอยู่นี่ละเลขพี่น้อง ตัดเลน
ปูเฮานี่800กิโลนะครับบ่ถึงตันถึงครับนะครับเกือบถึงนะครับพี่น้อง สำหรับกระดุม18เมตรนะครับกระดุมเสือปูนะครับ
18 เมตรโอ
ครับ
้
ครับ
เป็นเหรียญ10อีก
เป็นเหรียญ10นะครับ18เหรียญนะครับพี่น้อง
ยกปูลงจากรถคันทะเบียน619นะคะ เพราะว่าปู800 กว่ากิโล คนก็ยกก็ได้ต้องใส่รถเส้นอย่างเดียว หนัก800 กว่ากิโลนะคะ คนยกก็ได้จนได้ใส่รถเส้น รถเส้น
ทั้งหมดเลยนะครับพี่น้อง บ่ได้ว่าจะเป็นสายสะพายเสื้อผ้าพันข้อรัดเอวดาบเป็นปูนปั้นทั้งหมดนะครับ ก็เลยมีน้ำหนักนะครับเกือบตันนะครับ800กว่ากิโล
เอาเริ่มนะครับตอนนี้กำลัง
ประมาณนี้นะครับ เอาสาธุสาธุปูเด้
เครนกำลังเริ่มยกครับ
อ
นิมนต์เด้อหลวงปู่เด้อ
ให้ตลอดปลอดภัยเด้อปูเด้
เอาคล้องกองระฆังตีให้นะครับ
อ ครับ สาธุสาธุเด้อปูเด้
สาธุครับสาธุสาธุสาธุสาธ
อ ตลอดปลอดภัยเด้อปูเดุ้ อ
ปู่สิขึ้นบ้านแล้วเด้อบ้านนี้ปู่สิขึ้นบ้านใหม่แล้ว สาธุสาธุขอให้ราบรื่นเด้อปู่เด้อ
ให้ราบรื่นเด้อปูเด้
ขอให้ราบรื่นขอให้ราบรื่น
อ
ขอให้ราบรื่นสำเร็จลุล่วงด้วยดี อย่าได้มีอุปสรรคใดๆลูกหลานพร้อมใจตั้งจิตอธิษฐานมาชมบารมีปู่ในวันนี้ ครับขอ หลอมรวม เป็นพลังบุญนะครับถวายอุทิศแด่ปู่กุดแฮ แด่ปู่ตาทิพย์
สาธุสาธุปู่
ของละครั้งประโคมเลยครับโหมเลยครับโหมเลยครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สา
สาธุสาธุ รถกระบะเลื่อนเลยครับรถกระบะเลื่อนออกเลยครับ
เสือลายแดงคือสร้างนะครับเสือลายแดงคือสร้าง
สาธุสาธุ
เนี่ยครับ แล้วก็มาดูทะเบียนรถเครนอีกรอบนะครับเนี่ย ชัดๆเลยนะครับ เนี่ยชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ843115นะครับ843115นะครับทะเบียนรถเครนนะครับ843115นะครับเวลาขณะนี้ก็ 10:52 น.นะครับ 10:52 น.นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ก่อนนิดนึงครับผู้ชม
สิเดินนาไปเลยบอกครับ ก็ออกมาแล้วครับ ออกมาเลยครับ สร้างที่ของต้องการให้ ครับคงจะครบ3รอบนะครับ
อากาศร้อนมากคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ
นะครับตอนนี้ ขบวนแห่นะครับ ลูกเหมือนหลวงปู่กุดแห่ของเรานั้นครบ3รอบแล้วครับฉะนั้น ขอให้พี่น้องสายบุญนะครับ แยกย้ายออกจากขบวน เข้าประจำที่ครับเข้าประจำที่เพราะว่างานของเรานั้นยังไม่แล้วเสร็จ หลังจากนี้นะครับก็จะ ได้อัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่นะครับลงจากขบวนรถ ขึ้นประดิษฐานยังแท่นที่จัดเตรียมเอาไว้นะครับ ขอความกรุณาท่านเจ้าของรถ ที่จอดอยู่บนถนนนะครับฝั่งทิศตะวันตก ขอความร่วมมือท่านย้ายรถของท่านด้วยนะครับ
อ๋อตะขอสร้างบ่ครับผมตะขอสร้างนี่ก็บูชา399 บาทนะครับผมนะครับเบอร์โทรนะครับผมก็ อยู่นะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะให้นะครับในคลิปหลังๆของแอดมินนะครับมีเบอร์โทรอยู่นะครับผมถ้าใครที่อยากจะเช่าตะขอสร้างนะครับผมนะครับเบอร์โทรนะครับก็อยู่ในคลิปหลังๆนะครับผมของแอดมินนะครับ
ปูลงบ่อยนะครับคุณผู้ชมนะครับปูลงโบกเลขแล้ว04นะครับงวดที่ผ่านมา
แล้ว โอ้ ไป เราเบิ่งไป จับออกมาให้ปู่ไป นิมนต์นิมนต์นิมนต์ รถแค้นสิมายกปูลงแล้วไปให้อีหลาหน่อยมันไปจัดการรถแค้นมาอยู่ในอีหลา แม่บาทนี่
เอาตีตะลี่ติด จบบาทนี่เนาะ เอามือกองกับพักกินน้ำกินทาเด้อเอาบัดนี้เฮาตั้งจิตอธิษฐาน นะครับตั้งมั่นซอยกันเด้อพี่น้องเฮา บัดนี้ก็จะได้อัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่ลงจากรถครับ ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานขออนุโมทนาบุญทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ได้กระทำขึ้นในวันนี้เพื่อเป็นการถวาย
ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แด่องค์หลวงปู่
64นะครับ 46เด้อนะครับ
ตาทิพย์และ องค์หลวงปู่กุดแห่ ขอ อนุโมทนาบุญในส่วนนี้นะครับเป็นการถวายบุญให้กับทั้งสองปู่ทั้งสองหลวงปู่ในวันนี้ครับขอให้ลูกให้หลานผู้มาร่วมบุญร่วมงานในวันนี้นะครับก็
คุณผู้ชมนะครับในส่วนของเจ้าภาพนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ถูกเป็นแสน
ได้ มีความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ถูกเป็นล้านนะครับไม่ใช่แสนนะครับผู้ชมถูกเป็นล้านนะครับ
ปราศจากโรคาพยาธิใดๆอย่าได้มา
โอเคครับคุณผู้ชมนะครับเน็ตสะดุดเลยนะครับเอสก็อยากจะถ่ายทำให้ FC นะครับไม่แน่ใจว่าเสียง
เบียดเบียนกล้ำกายนะครับขอให้มีกำลังกายกำลังสติปัญญา กำลังทรัพย์เป็นเลิศ
ได้หรือเปล่าภาพไม่ชัดแน่นอน 100%
เพื่อที่จะได้มาร่วมบุญร่วมงานในคราวต่อไป
อ้วน
และวันนี้
ผู้ใดผู้ใดค่ะมา
เราท่านทั้งหลายครับขอได้โปรดสำรวมจิตร่วมกันและ
ผู้คุณแฮมันบอมาเทียมร่างเรา
มาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ปู่ว่าได้กินข้าวกินน้ำ
กล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันครับ
อ๋อค่ะเป็น
ม่วนหลายดีใจหลาย
สาธ
ผู้ดีใจ
ุ
ค่ะให้ปูพักผ่อนก่อนเนาะ
ผู้คนแห่เข่า
ว่าเพิ่นอยู่พุ่นแล้วเพราะว่าเพิ่นบอกให้เอารถเข็นมาเลยเพิ่น
อนุโมทนาสาธุครับ
ผู้คนแห่เข่าเพิ่นให้ตัวไหนเมื่อกี้นี่
นึกหวังสิ่ง
ฮะ
เพิ่นให้ตัวไหน
46
ใดนะครับในสิ่งที่
46 ตัวเดียวสิ ถ้า3ตัวมีบ่
ชอบประกอบด้วยธรรม
3 ตัวกับ 746
746
ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกประการด้วยเท
แม่นอย่าลืม 61 น้ำเด้อค่ะเด้อแล้วก็ 75 ซ้ำนั้นหรือซื้อไว้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ิ
46 746แล้วก็
ญ
746
75 61
เอาบัดนี้รถเข็นเข้ามาแล้วครับรถเข็นมาแล้วพี่น้องเขา
บ่แม่มันเป็นจังซี่ที่พากันซื้อไว้
เอา
หยับเข้ามาเด้อ
แล้วเนาะ
หยุดใส่ละ
ลบเข้ามาทางไหนครับลบเข้ามาทางไหนเดี๋ยวให้รถเพิ่น
กามาให้ยายสู
ข้าเจ้าห้องคอยไปหมด
ทำงานได้สะดวกเต็มที่ครับ เอาลบเข้ามาแม่เข้ามาทางไหนพี่มาหาผู้ขาพี่
ปากกาให้เนี่ย เอาดา
มาอยู่หม่องมันปลอดภัยครับมาอยู่จุดที่ปลอดภัยเด้อ
เอ๊ะบาดนี้อามาแม่ยายละมานี่
เอาโจ๊กเอาในนี่หวดสิ
จังค่อยสิบ่กีดขวาง
บ่พอเงินล้านบ่
บัว
เอาน้ำเจ๊อ้อย
เอาอันนี้มันไปไง
เอามาโต๊ะมาโต๊ะอ่ะ
ไปเบิ่งอยู่โต๊ะค่ะ
รายชื่อคุณพ่อคุณแม่มารวมเป็นเจ้าภาพ
เพิ่นเขียนให้แบบใด
ทางถนนกับ